เอาละครับเราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งด่านนี้ก็เป็นโรงพยาบาลร้างตึก บี นะครับ โอเคเริ่มไล่ล่ากันเลยนะฮะเฮ้ยเจอณดอนก่อนเลยว่ะ ต้องแบบถ้าไล่ก่อนได้ก็ดีนะณดอนเนี่ยอย่าให้แบบอย่าให้เขามีของนะครับ ถ้าเกิดว่ามีของเล่นเนี่ยคือ ลำบากจะจัด มือนี่แหละคัตเตอร์ยาวสิบหกเมตร หายไปไหนแล้ววะ พังตรงนี้ก่อน ผมว่าข้างในน่าจะมีคนนี่ไงได้ยินเสียงด้วย นายามวะ รอบนี้น่าจะเป็นตี้จีนนะฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าปิงแต่ละคนเนี่ยเยอะมากๆนะครับ แต่โชคดีด้วยนะที่ผมเล่นน้องเบลเนี่ย ปิงไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเล่นพายเนี่ยโอ้โห บันเทิงเพลิดเพลินใจแน่นอน ข้างล่างมีคนในนี้ โอ้ยโอ้โหไม่โดน มีแฟดเบ้า ไม่มีครับ แต่มียันว่ะ แต่เขามียันคนคนนี้ โอ้โหลิฟ ขอช่อหนึ่งที ช่อหนึ่งทีไม่โดนเจอนะยาม พอดีโอ้โหตีนี้เขามียันทุกคนเลยว่ะ คนนี้กลับไปซ้ำกล่องเดิม โอ้ยโอ้โหเมาส์สะบัด เมาส์สะบัดเมื่อกี้นี้ อือนี่ครับผม อย่านะเพื่อน อย่านะเพื่อน โอ้ยโอ้โหคนนี้แบบเป็นงานวะ คนนี้เป็นงาน ข้างบนมีคนสวดครับ บาซิกเต็มขนาดนี้ขอทีนึงนะ ขอทีนึงก่อน เอ้ยปิงบอกทีเดียวไม่พอเอาไปสองทีแล้วกันน้องเบล สวัสดีครับโอ้โหอุตส่าห์ดักหน้าแล้วนะเมื่อกี้ เอ้ย ยังไงหลอกตู้ นาดอนนาดอนอย่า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 นะเห็นนะเห็นนะเรารู้เราเห็น เรารู้เราเห็นน่ะฮะ <laughs> อือขอฟรีหนึ่งทีก่อนเพื่อน เป็นนาดอนดักหน้า เอาน้องปิ๊งก่อนเลยนะครับ ทูๆได้ถ่ายแล้วยังไงพังตู้ โยก เฮ้ยคนนี้แบบวนต่อวะ คนนี้วนต่อ ไล่ยาวๆนะครับ มานาหมดแล้ว โดดลงปะ ไม่โดดลงด้วยนะครับ คนที่แบบใจถึงพึ่งได้โอ้โห ยันอะไรจะเยอะขนาดนั้นแล้ว จุดพิธีกันไวมากๆอ่ะดูดิ ผมว่าทีเดียวน่าจะตายนะคนคนนี้ เออยังทันนะ <laughs> ทันได้ไงวะ คือบางทีอ่ะมีดมันก็ยาวไปนะ เอ้ยเออไม่โดน โอ้มุดรูไปแล้วอ่ะ นาดอน นาดอนยังไงครับ โหตัวอันตรายเลยเนี่ยไอตัวนาดอนเนี่ย โยก โอ้โหนี่ไง สามวิไปดิ เจอสตันไปนะครับเห็นออร่าด้วย เอ่อ ด้านล่างนี่ไอ้ไอ้นาดอนมันมาสวดที่เดิมเว้ย ไอ้นาดอนมันมาสวดที่เดิม แล้วมันก็ ผมมีโล่นะเอ้ย ผมมีโล่นะโอ้ยโอ้โหโห โหตัวเด้งเป็นยางวง ตัวเด้งเป็นยางวงเมื่อกี้นี้ อะไรกันครับ โดนไปสามวิ แต่เราก็แบบไล่ต่อนะมีคนสวดด้านล่างนะครับแล้วก็มีไม้ระวังให้ดี ไอ้ดอนมันร้ายนะครับ อือ มันร้ายมันร้ายเห็นไหม จังหวะจุกของเขาธรรมดาที่ไหน พิเศษใส่ไข่ต่างหาก ข้างบนมีคนสวดนะครับ ไม่ให้สวดไม่ให้สวดมานี่ ทำอะไรฮะตัวเธอ รอก่อน วิ่งแบบจี้จะจัด จี้ตูด อือเฮ้ยนาดอน เสร็จแล้วหนึ่งพิธีว่ะโอ้โห มาไปตีแน่นอนนะครับ จังหวะนี้ ไอ้นาดอนเนี่ยทีเดียว อยู่ลิเอาไปแถมของแถม มีแฟดนะระวัง มันจะเอาพิธีนี้ให้ได้ว่ะคุณผู้ชม มับเขาให้โอ้โห โอ้โหแล้วดูดูมันตีมันตีอย่างนี้ใครจะหลบได้ครับ มันตีอย่างนี้ใครจะหลบได้ผมถามหน่อยถามหน่อย มีคนสดด้านบนปะมีอยู่ดีวะตัวดีนางตัวดีนางตัวดีมานี่ ไม่โดนไม่โดนเว้ยไม่โดนยังไงยังไง ไม่ลงว่ะโหใจนิ่งเกินนะครับเป็นผมลงไปแล้ว <laughs> ไอ้นาดอนโอ้โหผมเห็นแล้วนะคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย คือผมเห็นเขาแล้วเว้ย แต่ว่า คือมันตีไม่ทันอ่ะ อือมันยังไม่ตายอีกนะไอ้หมอเนี่ย พิธีบนเหลือเยอะอยู่นะครับพิธีบนเหลือเยอะอยู่ แต่พิธีล่างอ่ะจะเสร็จแล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรจังหวะเมื่อกี้เราพลาดเองนะครับ ปล่อยให้เขาตีนะเมื่อกี้ เฮ้ยข้างล่างไม่มีคนสวดแล้วเฮ้ยมีว่ะแวบแวบแวมแวมผมเห็นอยู่นะนี่ไง แวบแวบแวมแวม เอาก่อนเลยนะ น้องปิงนี่แหละ น้องปิงนี่แหละ ผมกด อาร์ ตามเลยใจร้อนเกิน ผมต้องเก็บหนึ่งคนแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ แล้วมันเก็บลิปไว้นะครับ เก็บลิปสติกไว้ เก็บลิปสติกไว้เอ้ย เออโดนได้ไงวะฟันแบบจินตนาการเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไปเช็คแท่นด้านบนก่อนนะครับ มีคนสวดหรือเปล่าไม่มีครับยังไม่มีนะ ถ้าเขาจุดพิธีด้านล่างเนี่ยผมโซนข้างบนสบายนะครับเขาว่าจุดพลาดนะคุณผู้ชม บอกเลยว่าจุดพลาด เอ้ยต้องเรียกว่าสวดพลาดดิเออจุดพลาดอะไรวะ เฮ้ยน้องปิ๊งน้องปิ๊ง ดอนเอ้ยเอาไว้ก่อนแล้วกันไอ้นาดอนอะ เอาน้องปิ๊งก่อนนะครับ ทีเดียวน่าจะจบกันที จบกันทีเรา เฮ้ยไม่โดดโอ้โห ใจจะนิ่งขนาดไหนครับเนี่ยถามจริงๆ ยังไม่โดนอ่ะผมเอียงเอียงคอตามเลยเนี่ย อือ พอสักทีเถอะนะ <laughs> วิ่งอย่างเยอะวิ่งอย่างยาว ไอ้นาดอนนี่เก็บไว้ก่อนนะทีเดียวตายนะครับ คนอื่นนี่ก็คือยังไม่เคยตายเลยนะแต่ละคน อ่า นายาม เฉาะนายามโอ้โหเฉาะ มีคัตเตอร์ อยากจะต่อคัตเตอร์เหลือเกิน ทำไมมันสั้นสั้น เฮ้ยคนนี้โดดลงโอเคให้เขาใช้ลิฟต์ไปก่อนนะครับไม่เป็นไร ยูริแม่งรอมาสวดเว้ยคุณผู้ชม ยูริรอมาสวด ผมไม่ให้สวดง่ายๆหรอกนะ อือ เดี๋ยวก่อนนะฟังเสียงก่อน ยังไง โหลงด้านล่างเลยนะครับ ลงด้านล่างเลยนะ พาลากเลย อย่านะยูริโดนะไม่มี อุ้ยโอ้โห โอ้ตาลายแล้วครับ ตาลายแล้วครับ เสร็จแล้วหนึ่งนะเสร็จแล้วหนึ่ง ถ้าเราว้าไปถูกจุด ไปเจอไอ้นาดอนนี่คือจบ แต่เราจะเก็บมันได้หรือเปล่า ก็เท่านั้นนะครับ stamina เขายังอยู่นะ อือโอ้โหมันได้ยาว่ะคุณผู้ชม มันได้ยานะครับ ตึงจะจัดเกมนี้ผมบอกเลย คนจีนเนี่ยเล่นเก่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปโซนวิญญาณนิดนึงนะครับแบบ อือนี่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 แน่นี่แน่ยังไง <laughs> เขาเรียกว่าเล่นแบบรัดกุมนะครับ เอานะยามนี่แหละมันจะตายแล้วนะครับ ตายซะตายซะเรียบร้อย แล้วก็เหลือคนนึงนะครับนั่นก็คือ อ่าพี่ดอนของเรานั่นเอง ดูซิว่าพี่ดอนเนี่ยจะอยู่ไหนนะครับอีกสิบโอ้โหนะดอนเอ้ยมันเอายามาจากไหนอะ เกินไป มันจะโชคดีเกินไปปะ โชคดีเกินไปไหม ฮะนะดอน โชคดีเกินไปปะ คือพอผมฆ่าไอ้นายามได้ปุ๊บเนี่ย มันได้ยาเลยเว้ย คือแบบ โชคดีจะจัดนะ timing มันดีอะนะครับดีแปลกๆอะ <laughs> ดีแบบน่ากลัวเลยนะ คนคนนี้ คนคนนี้ยังไงเอาผม warp ตาม ยังไงหือยังไงหือ เปิดโลกก่อนเลยนะครับ timing ดีเหรอเราฮะ บวกค่าโชคมาเท่าไหร่ถามจริงๆ บวกค่าโชคมาเท่าไหร่ พังเลยนะครับ ยังไงเราได้ฟรีทีนึงอยู่แล้วอือพอเราบัตรซิกเต็มนะ บัตรซิกเต็มนะครับ โอเคลากออกมาด้านนอก คือถ้าเกิดเราไล่ดีๆเนี่ยไม่มีอะไรแบบผิดปกติเนี่ย ผมว่าน่าจะเก็บได้นะ บากเรียบร้อยครับผม มีดยาว <laughs> มีดยาว <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์ทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย